สวัสดีค่ะ ดิฉันภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ ในนามสำนักพิมพ์บ้านแม่มดและ Neo Star Group นะคะ วิดีโอตอนนี้เป็นการแนะนำการผูกดวงชะตาโดยใช้ปฏิทินนะคะ ตามแบบโหราศาสตร์ยูเรเนียนค่ะ ก่อนที่เราจะผูกดวงชะตานั้น สิ่งที่เราจำเป็นต้องมีก็คือข้อมูลกำเนิดค่ะ ข้อมูลกำเนิดประกอบไปด้วย วันเกิด เดือน ปีพศหรือปีคริสตศักราชนะคะ แล้วก็เวลาเกิดรวมถึงพิกัดการเกิดค่ะ การที่เราจะได้ตำแหน่งสมผุดดาวนั้น เราก็จะหาสมผุดดาวจากปฏิทินค่ะ ปฏิทินที่เราจะนำมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นปฏิทินปีคศ 1900 ถึงปีคศ 2000 ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นปฏิทินที่มีตำแหน่งสมผุดดาวณเวลา 0 นาฬิกา GMT นะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งค่ะ เป็นปฏิทิน ปีคศ 2000 ถึงปีคศ 2100 ค่ะ ที่สมผุดดาวณเวลา 0 นาฬิกา GMT อีกเช่นกันค่ะ เราควรจะซื้อไว้ 2 เล่มนะคะ เพื่อจะให้ครอบคลุมในการใช้งานนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีปฏิทินที่ บอกตำแหน่งสมผุดดาวที่เวลาเที่ยงวันหรือ 12 นาฬิกา GMT ค่ะสำหรับเล่มที่เรานำมาโชว์ให้เห็นก็คือเป็นปีคศ 1900 ถึงปีคศ 2000 ค่ะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะคะ เป็นปฏิทินแสดงตำแหน่งสมผุดดาวที่เวลา 12 นาฬิกา GMT ค่ะ ของคศ 2000 ถึงคศ 2150 นะคะ นอกจากนี้ปฏิทินที่แสดงตำแหน่งสมผุดดาวยังมีแบบอื่นๆที่นำมาให้ดูอีกนะคะ ก็คืออันนี้เป็นปฏิทินแสดงสมผุดดาวของปีคศ 1976 ถึง 1980 อันนี้ก็เป็นปฏิทินแบบแสดงสมผุดราย 4 ปีค่ะ นอกจากนั้นที่จะเคยเห็นออกวางจำหน่ายทุกๆปีนะคะอันนี้ก็คือเป็นปฏิทินของราฟาเอลค่ะ เป็นปฏิทินแสดงสมผุดดาวรายปี แต่อันนี้นะคะเป็นการแสดงสมผุดดาวที่เวลาเที่ยงวันหรือ 12 นาฬิกา GMT ค่ะ ดังนั้นผู้ที่จะเลือกใช้ปฏิทินจำเป็นต้องอ่านข้อแนะนำด้านหน้านะคะ แล้วก็รู้ด้วยว่าสมผุดดาวที่แสดงในปฏิทินนั้นเป็นสมผุดดาวณเวลาใดค่ะ สำหรับวิดีโอตอนนี้เป็นการอธิบายวิธีการที่จะใช้ปฏิทินเพื่อผูกดวงชะตาแบบโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีปฏิทินเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นปฏิทินที่เรียกว่า สมผุดดาวทิพย์นะคะ ซึ่งตรงนี้ ดิฉันได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมค่ะ จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ปฏิทินของทาเนปจูนหรือว่าปฏิทินดาวทิพย์ค่ะ อาจารย์คะกราบสวัสดีค่ะ อาจารย์คะหนูอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายค่ะว่าการผูกดวงโดยโหราศาสตร์สากลกับผูกดวงโหราศาสตร์ยูเรเนียนต่างกันยังไงคะ
การ ที่เราเรียกว่าผูกดวงก็คือ การหาตำแหน่งดาวณเวลาที่เราเกิด
ค่ะ
ในปฏิทินนั้น มันจะบอกตำแหน่งดาวณเวลา ใดเวลาหนึ่งเช่นเวลา0 น.หรือเวลาเที่ยงวัน
ค่ะ
แต่ว่าการ จะใช้ปฏิทินดาวทิพย์หรือเรียกว่าทานเนปจูน
ค่ะ
ความจริงทานเนปจูนนี้ มันไม่ใช่เลยจากเนปจูนแต่มันเลยจากพลูโต
ค่ะ
มันดาวที่อยู่ห่างไกลไป
ค่ะ
เมื่อดาวห่างไกลออกไปมันก็เดินช้าเรามองเห็นการเคลื่อนที่ช้า
ค่ะ ค่ะ
งั้นปฏิทินทานดาวทิพย์นั้น เขาจะไม่ได้บอกละเอียดทุกวันเช่นอาจจะบอก
ค่ะ
เป็นห่วงๆเช่นห่วงละ5 วันเป็นต้น
ค่ะ
ตอนนี้ เราจะใช้วิธีการ เช่นเดียวกับที่เราเคยพูด เรื่องการหาตำแหน่งดาว โดยใช้ปฏิทิน ดาวสากล คือหาตำแหน่งดาวโดยการเฉลี่ยค่า
ค่ะ
ก็ได้ซึ่งจะได้ตำแหน่งดาวที่ละเอียด
ค่ะ
แต่ว่าความจริง คนส่วนมากจะไม่หาละเฉลี่ยละเอียด
ค่ะ
เพราะว่าละเอียดลงไปมันก็จะ ได้เฉพาะทศนิยมเพราะดาวเดินช้า
ค่ะ
งั้นในการอ่านดวงนั้น โดยมากเราอ่านได้ถูกต้อง แค่เต็มองศาหรือใกล้เคียงก็ประมาณองศาครึ่งก็ประมาณครึ่งองศา
ค่ะ
ส่วนทศนิยมอย่างอื่นนั้น มันอ่านไม่ได้
ค่ะ
งั้นเนื่องจากปฏิทินดาวทิพย์ เมื่อเราเฉลี่ยค่าแล้วมันจะได้ เพิ่มขึ้นนิดหน่อย
ค่ะ
โดยมากเขาก็จะไม่เฉลี่ยค่ากันเขาก็จะใช้เปิดปฏิทินเอาแต่วันที่เป็นหลัก
อืมค่ะอาจารย์ แล้วในปฏิทินแบบดาวทิพย์หรือ Trans Neptune Ephemeris อันนี้นะคะอาจารย์ เขาบอกไหมคะว่าเขาหาสมผุดดาวทิพย์ณเวลาใด
แต่ผมได้กล่าวแล้วว่าการที่รู้เวลาตำแหน่งดาว ว่าเป็นเวลาใด ก็เพื่อ ให้รู้ว่าเราเกิด จะห่างจากเวลาดาวในปฏิทิน เป็นเวลากี่ชั่วโมงกี่นาที
ค่ะ
แล้วเราก็มาเฉลี่ยค่าหาตำแหน่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
แต่เนื่องจากดาวทิพย์เดินช้า ถ้าเราเอามาจาก วันหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่เคลื่อนมันเคลื่อนที่เป็นทศนิยม
ค่ะ
นั้นเราไม่ต้องเมื่อเราไม่ต้องเฉลี่ยค่าเราก็เอาแต่วันที่ โดยมากเราก็ไม่ต้องสนใจเรื่องเวลาก็ได้
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ดังนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่รู้เพิ่มเติมมาเกี่ยวกับดาวทิพย์ทั้ง8ดวงใช่ไหมคะอาจารย์ของ
ดาวที่ก็มี ที่ใช้ในโหราศาสตร์อยู่นี้นะ
ค่ะ
ก็มี8ดวง
อ๋อค่ะอาจารย์ทีนี้หนูจะขออนุญาตอาจารย์ช่วยพอดีหนูเปิดดูสมผุดดาวสากลนะคะอาจารย์ใน ปฏิทินแบบเนี้ย ephemeris นะคะอาจารย์ปรากฏว่ามีตำแหน่งดาว ดวงจันทร์นะคะอาจารย์2ตำแหน่งอันนี้ค่ะหนูจะให้เพื่อนดูก็คือมีจันทร์ที่เวลา0 นาฬิกากับจันทร์ที่ เที่ยงเนาะเที่ยงวันทั้งที่ปฏิทินอันนี้นะคะเป็นปฏิทินแบบ midnight หรือว่าเที่ยงคืน เพราะเหตุใดเขาจึงแสดงสมผุดดาวไว้2เวลา ขอโทษค่ะดวงจันทร์ไว้2เวลาก็คือที่เวลา0 น.กับ ที่เที่ยงวันนะคะอาจารย์
เนื่องจาก พระจันทร์มันเดิน เร็วกว่าดาวอื่น
ค่ะ
เมื่อเดินเร็วแล้วสำหรับดาวอื่น เขาจะบอก ไว้ณเวลาเดียว
ค่ะ
คือถ้า2 วันก็หมายความว่า ห่างกัน24 ชั่วโมง
ค่ะ
แต่พระจันทร์นั้นเมื่อห่างกัน24 ชั่วโมงเรามาเฉลี่ยค่าจะ ถึงเวลาที่เกิดนั้น มันจะคลาดเคลื่อนมากเพราะพระจันทร์เดินวันละ12 องศากว่า
ค่ะ
ที่ก็ ให้เฉลี่ย ไว้สองค่าก็เพื่อเฉลี่ยว่า ถ้าเราเกิด ก่อนเที่ยง
ค่ะ
เราก็ใช้เวลาเฉลี่ยค่าจาก0ถึงเที่ยง
ค่ะ
ถ้าเราเกิดหลังเที่ยงก็ใช้เวลาเฉลี่ยค่าจาก12 น.ถึงเวลาเกิด
ค่ะ
เราก็ใช้ช่วงหลัง มันมีเอาค่าที่ยังไปเฉลี่ยก็มีอยู่2ตอนคือ
ค่ะ
ช่วง 12 นาฬิกาจาก0หรือว่า 12 นาฬิกา เป็นต้นไปถึงสิ้นวัน
ค่ะอาจารย์
เนี่ยเพื่อให้ ผล ตำแหน่งดาวในเวลาที่เราเกิดนั้น ถูกต้องยิ่งขึ้น
ค่ะอาจารย์แล้วในนี้นะคะอาจารย์ก็ยังบอกเป็น Sidereal Time อะค่ะอาจารย์ Sidereal Time นี้มีประโยชน์อะไรคะ
ที่เรื่องทายนั้นมีประโยชน์สำหรับ หา ตำแหน่งของเมริเดียนและตำแหน่งของลัคนา
ค่ะมาริเดียนลัคนา ก็คือเพื่อเอา Sidereal Time ไปหา RAMC ใช่ไหมคะอาจารย์
RMC แล้วก็ไปหา เมริเดียนและลัคนา สำหรับเมริเดียนลัคนานั้น
อืม
ถ้าจะพูดเป็น ตามลำดับก็ต้องหา RMC ก่อนเมื่อได้ RMC แล้วก็หา ใช้ RMC ไปหาวันเลียน RMC ไปหาลัคนา
อืมค่ะอาจารย์คราวนี้อีกจุดหนึ่งที่หนูอยากถามอาจารย์นะคะ ก็คือในปฏิทินนะคะ อันนี้บอกเป็น True Node อาจารย์อธิบายคำว่า True Node ให้ฟังก่อนค่ะ ว่าหมายถึง ยังไงคะอาจารย์
ก็ตามภาษาที่เขียนเนี่ย True Node ก็แปลว่าตำแหน่งจริงของโหนด
อ๋อค่ะ
ถ้า อีกอย่างก็เรียกว่ามีโหนดคือตำแหน่ง ของโหนดโดยวิธีเฉลี่ยค่า
ค่ะ อาจารย์ขาหนูอยากเรียนถามอาจารย์ว่าใน Ephemeris อะค่ะ ทุกๆวันเขาจะแสดงสมผุดราหูแบบ True Node ทุกๆวัน ทีนี้ถ้าเราต้องการจะใช้ Mean Node เราจะหา Mean Node จากตรงไหนได้คะอาจารย์
สำหรับปฏิทินที่ใช้
ค่ะ
มันก็บอกตำแหน่งโหนดอยู่สองอย่างบางปฏิทินก็บอกมีโหนด
ค่ะ ค่ะ
บางปฏิทินก็แบบ True Node แต่บางครั้ง คนจะ ใช้เขาบอก True Node คนจะใช้มีโหนด
ค่ะ
สำหรับในปฏิทิน แบบ Ephemeris เนี่ยเขาจะ บอกไว้ด้านล่าง โดยบอกตำแหน่งของ มีโหนดไว้ณวันที่หนึ่งของทุกๆเดือน
ค่ะ
นั้นผู้ใช้ที่เคยใช้มีโหนดก็ต้องดูจากข้างล่างแต่เวลา ใช้มีนั้นก็ต้องเฉลี่ยค่า เป็นรายเดือน
ค่ะ
จะสมมติเราเกิดวันที่10เราก็ต้องหาตำแหน่งห่างให้อีก1 เดือนก็30 วันแล้วเราก็เฉลี่ยมา10
ค่ะ
วันจะเดินไปได้เท่าไหร่
อ๋อ ก็คือเขาจะให้สมผุดมีโหนดไว้ด้านล่างของวันต้นเดือนแล้วก็เอาสองค่ามาเฉลี่ยกัน
ใช่
อ๋อค่ะอาจารย์ แล้วอย่างปฏิทินลาฟาเอลอะค่ะอาจารย์เขาใช้ mean node หรือ true node คะอาจารย์เราดูได้ไงคะ
ในปฏิ ทินลาเฟนเขาใช้ มาตั้ง แต่เดินมาเขาใช้แต่มีโหนดอย่างเดียวงั้นเพื่อความต่อเนื่อง
ค่ะ
งั้นเล่มใหม่ๆก็ใช้มีโหนดคนจะหา จะ True Node จะไม่มี
อืมค่ะอาจารย์งั้นก็คือแล้วแต่ผู้ใช้ว่าจะใช้ True Node หรือ Mean Node ใช่ไหมคะอาจารย์ทีนี้
ถ้าใช้มีโหนดก็ต้องใช้ปฏิทิน ephemeris ถ้าใช้
ค่ะ
True Node ใช้ ephemeris แต่ถ้า มีโหนดก็จะใช้เราเป็นหรือจะใช้ปฏิทินใดก็ได้ที่มันมีบอกมีโหนดด้วย
อืม ค่ะอาจารย์ทีนี้จากปฏิทินที่ยกมา วิธีที่เราจะได้สมผุดดาวพอเราก็คือพอเรารู้วันเดือนปีเกิดที่เราอยากจะเปิดสมผุดดาวใช่ไหมคะเราก็เปิดปฏิทินแล้วก็เอาสมผุดดาวนั้นมาเฉลี่ยค่า2วันแล้วก็ให้ได้เป็นช่วงเวลาเกิดของเราทีนี้เราก็จะได้แค่สมผุดดาวณเวลาที่เราเกิดเรายังขาดเส้นแบ่งเรือนเพื่อจะนำสมผุดไปพลอตลงไปในเรือนชะตา ทีนี้หนูจะเรียนถามว่าวิธีการที่เราจะได้ เส้นแบ่งเรือนหรือว่าสมผุดของเส้นแบ่งเรือนชะตาเราจะได้มายังไงคะอาจารย์
สำหรับการหา เส้นแบ่งเรือนนั้น ให้ไปดู ในวิดีโอตอนก่อนที่กล่าวถึงการปลูกดวงดาวสากลทำเหมือนกันทำอย่างเดียวกันเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำอย่างเดียวกันเลยงั้นอันนี้หนูเอาหนังสือมาให้เพื่อนดูนะคะก็จะเป็น Book of Tables ก็คือที่เขาบอกไว้ก็คือเป็นสมผุดเส้นแบ่งเรือนของครอกกับพาซิดุสนะคะก็จะเป็นตารางแสดงสมผุดเส้นแบ่งเรือนของเรือนคอกกับเรือนพาซิดุสหลังจากนั้นเราก็เอามา เปิดตารางใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็หา ก็คือใช้วิธีเฉลี่ยค่าเหมือนเดิมเพื่อจะให้สมผุด
ไม่ต้องใช้วิธี ไม่ต้องหาใหม่เราหาสมมติเส้นแบ่งเรือนตาม ดาวสากลแล้วมันก็ได้เส้นแบ่งเรือนพอได้สมมติดาวทิพย์ก็เอาดาวทิพย์ไปใส่ให้ตรงกับเรือนที่เรา
ค่ะ อืม อ๋อค่ะอาจารย์
วางไปแล้ว
ค่ะอาจารย์ค่ะถ้าอย่างนั้นอยากให้ก็คือพอเราได้สมผุดเส้นแบ่งเรือนที่เราคำนวณไว้แล้วเราก็เพียงแต่หาตำแหน่งของดาวทิพย์เพื่อจะเอาตำแหน่งดาวทิพย์นั้นไปลงในเส้นแบ่งเรือนที่เราคำนวณไว้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์ทีนี้หลักการในการ หาสมผุดดาวทิพย์ทำยังไงคะอาจารย์
ดาวทิพย์เนื่องจากเคยได้พูดไว้แล้วว่าดาวทิพย์เป็นดาวที่เดินช้า
ค่ะ
งั้น เขาจะไม่บอก รายละเอียดไว้ทุกๆวัน
ค่ะ
ก็อาจจะบอกห่างกัน5 วัน
ค่ะ
เนื่องจาก ดาวทิพย์เป็นดาวที่เดินช้างั้น ถ้าเรา เฉลี่ยเป็นรายชั่วโมงนั้นมันจะได้เป็นจุดทศนิยม
ค่ะ
ซึ่งเรา ก็ไม่สามารถจะเอาไป พลอตลงใน แผ่นดวง
ค่ะ
เพราะในการที่เราจะพลอตไปในแผ่นดวงนั้นโดยมากจะพลอตได้แค่ จำนวนเต็มองศาหรือครึ่งองศา
ค่ะ
งั้น ในการหาตำแหน่งดาวทิพย์นั้น เพื่อความสะดวกรวดเร็ว เขาก็จะไม่ทำการเฉลี่ยจะเอา
อืม
ตำแหน่งในวันนั้น
ไปเปิด
ใช้ได้เลย
อ๋อเปิดสมผุดดาวทิพย์ที่ตรงกับวันที่เราเกิดใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็เอาไปลงไปตรงนั้นใช่ไหมคะทีนี้เมื่อเราได้
ใช่ครับ
เมื่อเราต้องการผูกดวงแบบโหราศาสตร์ยูเรเนียนเราได้สมผุดดาวแบบโหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์แบบดาวทิพย์รวมถึงเส้นแบ่งเรือนแล้วก็ลง ดาวทั้งหมด 22 ดวงลงไปในเส้นแบ่งเรือนที่เราคำนวณได้แล้วก็จะแสดงว่าเสร็จการคำนวณใช่ไหมคะอาจารย์
ความจริงเราไม่ได้ตั้งใจจะลงไปในเส้นแบ่งเรือนเราลงไปในจานแต่ว่า เส้นแบ่งเรือนเป็นแบบในจานอยู่แล้วมันก็จะลงถูกตำแหน่งเขาโดยอัตโนมัติ
อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์อ๋อเข้าใจแล้วค่ะทีนี้อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะว่า จุดที่พึงระวังเวลาที่เราจะคำนวณ การคำนวณลงดวงโดยใช้ปฏิทินนะคะมีอะไรที่เป็นข้อพึงระมัดระวังคะอาจารย์
ก็ ถ้าหากว่าในเรื่องยูเรเนียน เราใช้ เพิ่มเติมตำแหน่งดาวอาทิตย์ลงไปสำหรับตำแหน่งดาวอาทิตย์ผมได้กล่าวแล้วว่า ขอให้ได้วันที่ถูกต้องแล้วก็เอาตำแหน่งดาวในวันนั้นลงไปเลยก็จะไม่มีปัญหาแต่สำหรับ
ค่ะ อืมค่ะ
ดาวสากลอื่นๆ ข้อที่ควรระวังก็ เราหาตำแหน่งโดยการเฉลี่ยค่าซึ่งข้อควรระวังก็คือ ก่อนที่จะเฉลี่ยค่านั้นเราต้องวางสมผุดในปฏิทิน อันแรกให้น้อยกว่าเวลาที่เราเกิด
อืมค่ะ
แล้วสมผุดอีกวันหนึ่งก็ให้มากกว่าเราเกิดรวมความว่าตำแหน่งวันเวลาที่เราเกิดจะอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
ถ้าเราวางตำแหน่งนี้ถูกต้อง การเฉลี่ยค่า ถ้าเราคำนวณ มันผิดก็ผิดเพราะการคำนวณนั่นเองแต่ตำแหน่งที่เราวางไม่ได้ถูกแล้ว
อืมค่ะ
งั้นเรา ข้อแรกก็คือวางตำแหน่งที่เราจะเฉลี่ยค่า คือให้ เวลาเกิดอยู่วันเวลาของเราอยู่ตรงกลางก็แล้วกัน
ค่ะ ทีนี้นอกจาก ข้อมูลกำเนิดที่คุยกันมาแล้วนะคะจุดที่มีความจำเป็นอย่างหนึ่งก็คือเรื่องพิกัดการเกิดนะคะอาจารย์ที่เราสามารถหาเปิด latitude longitude ได้จากInternational Atlas หนูอยากรู้ว่ามันมีวิธีการไหนไหมคะที่เราจะได้ latitude longitude แล้วก็ time zone ของเวลาที่เราเกิดเพื่อนำมาคำนวณในการผูกดวงค่ะ
ความจริงตำแหน่งที่เราเกิดเนี่ย มันไม่แน่นอน ทีเดียวเพราะว่าจะบอกในไอ้ราชเขาก็จะบอกไปเพราะกว้างๆจะว่า ตัวเมืองแต่เราอยู่ส่วนไหนของเมือง ก็ไม่ได้บอกถึงที่บ้านเรานี่อยู่ตรงไหนของเมืองก็ไม่บอก
ค่ะ
นั้นเรา ก็จะหา จากไอ้ราชก็ได้จะหาจากแผนที่ก็
ค่ะ
มันเมื่อมันไม่อยู่ตาม เส้นลองจะหยุดและจะหยุดเราก็ใช้เวลาใช้วิธีเฉลี่ยค่าเอา หรือสมัยนี้ โลกเราเจริญขึ้นเราก็สามารถจะ
ค่ะ
search หา ในเน็ตได้
ก็คือสามารถหาพิกัดการเกิด latitude longitude แล้วก็ time zone จาก Google นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
เนี่ยก็ในเว็บที่เขาบริการนะใช้ Google ก็ได้
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดอีกจุดหนึ่งอะค่ะอาจารย์ถ้าเกิดกรณีคนที่เกิดต่างประเทศแล้วเผอิญเกิดในช่วงเวลาออมแสงหรือว่า daylight saving time อะค่ะอาจารย์เราจะมีข้อพึงระวังในการผูกดวงยังไงคะ
ผูกดวงก็คือ หาตำแหน่งดาวและเวลาเกิด
ค่ะ
ซึ่ง ต่างซึ่งคนละเวลากับที่บอกไว้ในปฏิทิน
ค่ะ
งั้น เวลาปฏิทินส่วนมากก็จะบอกเป็นตำแหน่งดาว ตำแหน่งเวลาจริงแต่
ค่ะ
saving time นั้น ไม่ใช่เวลาจริงเราต้องหัก เราต้องแปลงเวลาจาก Daylight Saving Time
ค่ะ
ให้เป็น Mean Time ซะก่อนแล้วก็จะเอาไปเฉลี่ยค่าจากปฏิทิน
ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่อาจารย์เคยสอนมาว่าถ้าเราเกิดเวลาเกิดไหนเวลาเกิดของเรามันก็คือ standard time แล้วถ้าเกิดเราเกิดในช่วงเวลาออมแสงก็ให้ลบไป1ชั่วโมงอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ส่วนมาก Daylight Saving Time หรือที่เรียกว่าเวลาออกแสงนะ เขาจะเป็นเวลาที่เพิ่มจากเวลา มาตรฐาน
ค่ะ
งั้น ตอนจะหามาตรฐานก็จึงต้องเอาไปลบออก
อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็คือจึงจะได้ตำแหน่งสมผุดดาวที่ตรงกับเวลาเกิดของเราจริงๆดังนั้นจุดนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะว่าถ้าต้องการจะผูกดวงคนที่เกิดต่างประเทศต้องรู้ด้วยว่าณ เวลาที่เขาเกิดนั้นตรงกับ Daylight Saving Time หรือเปล่าหรือถ้าเพื่อความชัวร์ก็สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้นะคะว่าในช่วงเวลาที่เราต้องการผูกดวงนั้นดวงชะตานั้นอยู่ในช่วง Daylight Saving Time หรือเปล่าค่ะแล้วอีกเรื่องนึงค่ะอาจารย์ทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยจะเป็นการผูกดวงของคนที่เกิด latitude เหนือ แล้วทีนี้ถ้าในกรณีคนเกิดออสเตรเลียค่ะอาจารย์ซึ่งเกิด latitude ทางใต้ จะมีวิธีการผูกดวงยังไงคะอย่างในตัวอย่างนะคะว่า อันนี้ก็คือเป็นหนังสือ Table of House แต่ว่าเป็น latitude เหนือ แต่ถ้าเราต้องการผูกคนที่เกิด latitude ใต้ค่ะ
คำว่าเหนือใต้นั้น ไม่เป็นผลกับ สมมุติตำแหน่งดาวเวลาเกิด
ค่ะ
มันจะมีผลต่อเมริเดียนและลัคนาเท่านั้น
ค่ะ
นั้น จะเกิดการเกิด ละติจูดเหนือหรือลดและติจูดใต้นั้นเขามีไว้หา สมผุดเมริเดียนกับลัคนา
ค่ะ
สำหรับคนที่ส่วนมากที่จะอธิบายในเทบรรพานั้นก็จะอธิบาย วิธีทำหาไม่ได้ลัคนา โดยละติจูดเหนือ
ค่ะ
ส่วนทางใต้นั้นเขาก็จะเขียนคำแนะนำไว้ด้วย
ค่ะ
งั้นผู้ที่เกิดและที่อยู่ใต้ก็ควรจะอ่านและทำตามแนะนำ ในเทเบิลของเขา
เข้าใจค่ะ <coughs> ก็จะได้ตำแหน่งสมผุดดาวที่ถูกต้องตามที่เราเกิดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ทุกดาวผมบอกขอย้ำที ไม่เลี่ยนในลัคนาสองอย่างเท่านั้นไม่ใช่ดาว
เมริเดียนลัคนาทั้งสอง อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะถ้าอย่างนั้นก็คือวิดีโอตอนนี้ก็เป็นการแนะนำการผูกดวงโดยใช้ปฏิทินแบบโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะแม้ว่า ขั้นตอนในการ คำนวณหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เรานำมาแนะนำเนี่ยจำเป็นต้องมีเพื่อจะผูกดวงก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนักโหราศาสตร์นะคะลองทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาอย่างน้อยถ้าเราสามารถผูกดวงชะตาของเราเองได้สักหนึ่งดวงนะคะก็จะเป็นความภาคภูมิใจที่เราสามารถผูกดวงชะตาเราโดยการเปิดปฏิทินได้ทีนี้คำถามสุดท้ายที่หนูอยากเรียนถามอาจารย์ว่าถ้ากระบวนการทั้งหมดที่เราทำมา ตามวิธีที่แนะนำค่ะอาจารย์เราจะมีวิธีการตรวจสอบหรือตรวจทานความถูกต้องของดวงชะตาที่เราทำมาได้ยังไงคะ
ก็อย่างที่ พูดมาแล้วก็คือว่า ควรจะผูกดวงด้วยมือโดยเฉลี่ยค่าจากบัญชีให้เป็น
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ บางท่าน ซึ่งมีโปรแกรมผูกดวง อยู่
ค่ะ
เกิดโปรแกรม มีคนขีดต่างคน ก็ ผู้เขียนก็แล้วแต่ผู้เขียนจะเขียนอาจจะเหมือนกันหรือเขียนคนละอย่างกัน
ค่ะ
แต่ถ้าผู้ใช้เกิดสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสองโปรแกรมนี้มันจะคำนวณไม่ได้เท่ากัน
ค่ะ
อยากจะรู้จะเชื่อโปรแกรมไหน ก็มีวิธีที่จะเช็คได้ก็คือ ต้องทำการผูกดวงในมือเพื่อทำการตรวจสอบมันใกล้เคียงกับโปรแกรมไหนก็โปรแกรม
ค่ะ
ก็ถูก
ค่ะอาจารย์
นั้น การขอเน้นว่าการตรวจสอบควรจะตรวจสอบด้วยการคำนวณด้วยมือให้เป็น
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้หนูก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะอาจารย์ที่กรุณามาให้ความรู้กับทุกท่านนะคะยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.neostargroup แล้วก็ Facebook สำนักพิมพ์บ้านแม่มดสวัสดีค่ะ